คำเตือนช่องนี้นะผมมีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายนะครับผมในบางเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำนะครับตอนนี้นะครับผมช่องของ Banpratou เนี่ยมีระบบ Discord แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ล่าง description นี้เลยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยงั้นเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมรับชมคลิปให้สนุกครับ
เอ้ยกูเอาเลยกูเอาเลยอิปโป้ไอ้น้องกูได้แล้ว
เฮ้ยได้อีโป้เหรอ
เออ
เฮ้ยดูได้อีโป
อ้าว้ อ้าวกดอะไรวะ
อ้าวไม่บอกกดสุ่มอีกรอบเลย <laughs> เฮ้ยนุ้ยมันได้อีโป้เป็นไปได้ไงวะหมุนอีกรอบดิไอ้เหี้ยไม่ยอมไอ้สัส กูได้พื้นฐาน พื้นฐานหนักกว่าเดิมอีกทีนี้มานุ้ยไหนมาไฟดิไหนขอไฟกับอีโป้หน่อยดิไหนมาดิ
ได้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 
อันนี้มามานี้มางี้มางี้มานี่มานี่มามาย้ายคนทอมแอนเจอรี่
นี่ติดเจริแล้วนะไม่มี
ทอมแอนเจอรี่ นี่นี่เอาที่โล่งๆเดี๋ยวมีคนแย่งนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่มึงเหยียบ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  เออนั่นแหละ เอ
เดี๋ยวขอดูปุ่มก่อน้ F
ยเข้ามาดินุ้ย รอบไปแล้วกูสู้กับเจแล้วกูแม่งแค้นขอมันลงกับมึงหน่อยดิเข้ามาดิ
R R อะไรวะอะไร R
อ้าวจังหวะนี้กูดูเชิงแล้วเฮ้ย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 นุ้ยนุ้ย
อ๋อ
เฮ้ยกูแม่งอย่านะอย่านะกูเป็นท่าการต่อสู้สไตล์พื้นฐานเนี่ยกูเป็นเด็กใหม่ไงโป้น่าจะแค่ไหนกันเชียวจังหวะนี้กูบล็อกก็ให้ไงอืมยังไงดีเป็นการฝึกนักมวยแรกๆกันด้วย นี่ไงนี่นี่คลิกขวาโอ้โห ต่อยไม่เข้าเลยนะจุดๆนี้อีโป้อุ้ยตบหน้าเมคกูยืนขึ้นเลยหน้าเมคกูยืนขึ้นเลยอุ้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 ย
อืม
อุ้ยเฮ้ยจะหาหาจังหวะโอ้โอ้โอ้ยเคาน์เตอร์ทั้งคู่ไงเคาน์เตอร์คู่เฮ้ยนุ้ยนุ้ยเฮ้ยนุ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 ้ยเดี๋ยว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 
อืม
อุ้ยขวากูง้างเลย
เอ้าเดี๋ยวนะ
อืมเฮ้ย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 นุ้ยนุ้ยเฮ้ยนุ้ยนุ้ย
เดี๋ยวพี่ดู
กูรออยู่รออยู่รออยู่อืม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 ถอยมาหาจังหวะเลยหาจังหวะเลยเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยบล็อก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 อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวมึงเหนื่อยมึงเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอืมอืมอ้าวมันบล็อกก็ให้แล้วไงมันบล็อกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเต็มที่เลยแล้วใช้ท่าพิเศษแกวะไอ้เหี้ยอยากใช้บ้างวะเอาอืมหนึ่งมีหนึ่งทีอุ้ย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 จุกจุก
อืมอืมอืม อืม อืม เฮ้ย อืมเดี๋ยวพี่โล อืม
อืมต่อยมันหนักขวาขวาเป็นไงเจอหมัดหมัดกูเข้าไปเนี่ยเล่นหมัดวัยรุ่นเนี่ยน้องหมัดวัยรุ่นกดดิเซิร์ชว่าอ้าวกูเข้ามาหากูอืมอืมอืมกูต่อให้นะอีโป้อีโป้กูเฮ้ย
ไอ้บอส แบบว่า มันข้างหน้า อืม
เออเดมซีโร่เดมซีโร่เฉยเดมซีโร่เฉยอืมอืมอืมอ้าวเฮ้ย
โล โล
ไอ้นุ้ย อ้าวกูกูโดนเลยอัปคัด เดมซี่โลแล้ว
จังหวะนี้เดี๋ยวตีโล
เออ โอ้กูดาวเลยเหี้ย
<laughs>
อ้าวกูนอนกูนอนลืมตาเลยเดี๋ยวรอในโกะเข้าสิงกูก่อน
อ่ามาแล้ว
ไหนมึงมาใหม่ดิไอ้เหี้ยอิปโปอิปโปอิปอิปอิป อิปโปอิปโปยังไงเจ็บปวดรวดร้าวดิเจ็บปวดรวดร้าวเอากูบุกไงกูเป็นสายมวย บุกเขาให้นะ ขี่เจมันยืนบัง กรรมการมานับแล้วครับผมจอนี้กรรมการมานับแล้วครับ กรรมการไงครับโอ้อิปโปยังคงลูกมาต่อเนื่องแล้วครับผมยังไงครับอุ้ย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 อืมอืมอืมดุยแอนอกรับทีแอนแอนอกรับที
อืม
หมัดธรรมดาหมัดธรรมดา ฮะแค่นี้นะ
เอาจบแล้ว จบแล้ว
แค่นี้เหรอ
อาจารย์
อืมนุ้ยถ้าเกิดมึงมีท่าไปตายกูจะรับแบบเต็มเต็มอกเลยแล้วแบบคาตาตะคุยเข้ามาเลยนะโอเคไหม โอ้ยเฮ้ยอ้าวมึงเหนื่อยเหนื่อยเหรอเหนื่อยก็เสร็จกูดิอืมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยก็
อ๋อ
นี่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนุ้ยมึงหลบหลบได้ไงวะหลบกูได้ไงมึงหลบกูได้ยังไงเออเดี๋ยวโอ้ย
อืม อืม
เฮ้ยนุ้ยคาตาตะคุย
อืม <laughs>
เฮียแม่งกรรมการครับกรรมการครับ กรรมการครับ
ประตูประตู
เอากูบุกเลยกูหัวร้อนมากจากวันนี้อุ้ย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 เหนื่อยดีเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่เหนื่อยใช่เหนื่อย
อืม
นี่ไง
อืมเอ๊ะจบเลย
อัดอัดมุมอัดมุมอัดมุม ก็ก็ไม่เท่าไหร่นะนุ้ยก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่
สูสีกับพวกเราอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะเราแม่งสูสีกันว่ะไอ้เหี้ยไหนอิปโป้เดี๋ยวมึงมาดิมึงมาดิตอนนี้เรากี่แต้มแล้วว่าตอนเนี้ยเออ
โอ้ย
มึงแม่งมีเฮ้ยโดฟามิงโก้มาไงวะ
เหนื่อยแล้ว
ส่วนตัวระวังได้นะ
นุ้ยมองหลังดิโดฟามิงโก้โดฟามิงโก้โดฟามิงโก้บังหลังกูเริ่มเล่นเป็นแล้วไงกูเริ่มเล่นเป็นแล้วไงกูเริ่มหาจังหวะในการอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
อืม อุ้ย
อ้าวโดน
อืม
เอาเดิมซีโร่กูมาแล้วไอ้เหี้ย อืมอัปคัตกูให้เวลาโดนแล้วกูรู้สึกเท่จังวัดเลยวะเย้ โอ้
อืม
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ยนุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม ไม่ ปล่อยโอกาสหรอก
เอ้ย เค โอ เลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ปล่อยโอกาสเลยไม่ปล่อยโอกาสแล้วจังหวะนั้น
เยี่ยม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 สรุปก็คือแก๊งคนที่กากที่สุดในกลุ่มของ Banpratou นะครับก็คงจะเป็นกูนะ
อ้าวเน็ตไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหยังไงดียังไงดีอยากเล่นด้วยได้เลยคุณลินอ้าวอ้าวอ้าวกรรมการกูกูเข้ามาแล้ว
อย่าบังดิ
อ้าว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 จังหวะนี้กรรมการครับกรรมการอยากรู้ครับทำอะไรอยู่ครับผม
ไอ้อย่าบัง
กรรมการมาแล้วครับกรรมการกรรมการมาแล้วครับกรรมการมาแล้วครับผม ถั่วแดงไหมครับถั่วแดงนะครับอันละห้าบาทเท่านั้นเองครับผม
<laughs>
ถั่วต้มครับถั่วต้มอันละห้าบาทสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมสามารถเข้ามาซื้อกันได้เต็มที่เลยนะครับ
ไปวะ ขอสู้ก่อน
ตัวต้นนะครับผมห้าบาทสิบบาทนะครับซื้อสองแถมหนึ่งนะครับผมสามารถซื้อกันได้ตามเต็มที่เลยนะครับผมใครที่อยากซื้อก็เข้ามาร่วมแจมได้นะครับผมมาดิมาเดี๋ยวไอ้ไอ้เนี่ยมันชื่อนะเห็ดไข่เดี๋ยวมาดิมาเลย
อืม
ไอ้
มโหลากามาเลยพวกมึงช่วยเชียร์ด้วยนะ
เดี๋ยว
นุ้ย
เข้ามาเลย
นุ้ยมานุ้ย
นะ
ขอแบบเบา
เออ
อันนี้มึงเหยียบดิ
ๆขอแบบเบาๆ
มา
เบาๆ
ไอ้น้อง
อย่าโหดก็ใจอันนั้นนั่นนะ <laughs> หยอกอันนั้นนั่นนะหยอกหยอกเฮ้ยเอากูบุกเลยอืมอืมอืมบุกบุกเบาๆบุกเบาๆบุกแบบ
อืม
เล็กๆโอ้ย
เอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหมัดมึงหมัดโอ้โหโอ้ยหมัดมึงรัวไปไหนเนี่ยรัวไปไหนเนี่ยหมัดมึง
เนี่ย เลย
รัวไปไหนรัวไปไหนเอาหมัดรัวหมัดเข้าให้นี่โอ้ยเฮ้ยเหนื่อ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 ยโอ้โห
อ้าวนี่ไง
โอ้โหโอ้โหพี่พี่เอาเคาน์เตอร์พี่พอดีผมเปลี่ยนจากหมัดพื้นฐานเป็นหมัดเคาน์เตอร์เอ้ยไม่ใช่หมัดหมัดหมัดอะไรย่ามยาว
เอ้ย ไอ้นุ้ย
พอดีผมหมัดย่ามยาวครับผมคุณพี่นี่โอ้โห
หมัดธรรมดา
โอ้ต่อไปนี่เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรโอ้โห โอ้โหโอ้โอ้ยชื่ออืมอืมอืมหมัดเล็กหมัดน้อยหมัดเล็กหมัดน้อยหมัดธรรมดาเนาะ <laughs> หมัดพี่พื้นฐาน <laughs> เข้ามาไอ้คลิกขวาหยอกอุ้ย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 โอ้ยโอ้ยพี่ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว โอ้โห อืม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 ไอ้พวกมึงไอ้พวกมึงช่วยกันด้วยโอ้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 
เราลบ
มึง แม่งโดนไม่ออมให้มือไม่ออมมือให้อ้าวผมก็ไม่ออมมือให้เหมือนกันอันนี้เข้ามาเลยนี่เฮ้ย
กูกูไม่แน่แต่ไม่ได้เจ
อุ้ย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  เทพไปไหนคุณพี่อ้าวพี่อ้าวหมัดพี่ยังไงล่ะจ๊ะคุณพี่คุณพี่
นี่ไงขอ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ลากาเขาให้แล้วไง แม่งโคตรโกงเลย คำคำ
โอ้ย
come on come on come on เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรคุณพี่ทำอะไรครับ
กูกูมันแจ๊ดไปหลังไม่ได้
คุณพี่คุณพี่บล็อกผมเอาคุณพี่บล็อกผมอ้าวคุณพี่บล็อกผมคุณพี่บล็อกผมแม่งเสียท่าโอ๊ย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 หน้าไม่โอ้โหโอ้โหพี่คุณพี่คุณพี่โอ้ยคุณพี่เอาหมัดคุณพี่เอาแล้วยังไงครับเย้โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยก็แตกก็แตกเอออ้าวโดนเคาน์เตอร์เข้าให้ไงอืมนี่นี่นี่เอาแถมอีกทีนึงนี่แล้วก็นี่ไงโอ้โหบล็อกอีกแล้วคุณพี่จะบล็อกอะไรผมบ่อยฮึคุณพี่จะบล็อกอะไรผม
อืม อืม
บ่อยๆคุณพี่ฮะคุณพี่ฮึ นี่ เย้ นี่ไงนี่ไง
อืม
โอ้ยเมื่อไหร่มึงจะล้มเนี่ยเหมือนกูสู้บอสอยู่เลย
เออกู
อ้าวยังไงนี่อุ้ย
ขอ ขอหน่อย
โอ้ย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 
ขอเสย
โอ้ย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 
โอ้โหทีเดียว
มึงแม่งก็อัดกูจน
เลย
นี่หมัดธรรมดานะน้อง
มุมเลย คำเอียอืมอืมเอ้ยปิงปิงปิงเ
เออ
ไอ้ปิงปิง
ฮ้ยปิง ปิงปิงปิงพี่โอ้ยโอ้ยเฮ้ยอ้าวนี่โอ้โหกูต่อยหมัดอะไรไปกูต่อยหมัดอะไรไปหมัดหลอก
อ้าวกูโดนแล้ว
หมัดหลอกหมัดหลอกเราใช้ปิงให้เป็นประโยชน์ไปเราจะได้ขิงก็ได้ว่าอย่างน้อยกูชนะได้เพราะปิงยังไงแล้ว
อืม
นี่เจอหมัดปืนกูเย่
นี่ไงขอบ้าง
อ้าวโมโหลกากูตายเลยเอ้ย มันยังไม่ตายอยู่
เอ้ย
อ้าวชนะแล้ว โอ้ กูสู้โมโหลกาแทบตายขอใหม่ปิง
วัดถูกแล้วข้างเลยไม่ดี
เอ้ยมึงจะไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมผมก็ปิงเหมือนกันถือถือว่าเราปิงด้วยกันทั้งคู่
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม อาร์ โอ วี นะครับผมเป็นไงบ้างครับดูกันแล้วชอบกันบ้างหรือเปล่านะครับก็ถ้าเกิดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ Banpratou ด้วยนะครับผมจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ช่องของ Banpratou ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม